อ่าในที่สุดเราก็มาถึงบ้านไร่ไออรุณอ่ะมาดูกันนะคะ เข้าไปแล้ว นี่ประตูทางเข้า เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะชอบ โอ้ดูดิ ชอบมากเลยอ่ะดูแต่ใน YouTube เนาะไม่คิดว่าพอมาจริงๆอ่ะสวยมาก เนี่ยรดน้ำแบบละอองน้ำอ่ะ สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวไปอุดหนุนเขาที่ร้านก่อนเนาะแต่ว่าที่เดินมาตรงนี้ก็คือชอบอ่ะชอบอะไรที่มันเป็นน้ำอ่ะอุ้ยสวยมากเลย อ่ะคราวนี้ก็เดินเลยเนาะ เฮ้ยชอบตรงถนนน่ะเดี๋ยวให้ดูนะเจ๋งมากเฮ้ยถนนเป็นแบบไม้ไผ่แบบเนี้ย โอเคเลยอ่ะชอบชอบ เฮ้ยชอบมากเลยแต่ที่แน่ๆไปอุดหนุนของกินก่อนนะ ฮ่า อุ้ยบอกแล้วอ่ะ เจ๋งๆชอบชอบชอบ แบบนี้ชอบมากเลยอะค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ไง สวยปะ มากถึงมากที่สุดเดี๋ยวไปอุดหนุนเขาก่อนดี ตามมารยาทนะคะ โอ้ยคิดว่าหลายคนถ้ามีโอกาสได้มาชอบที่นี่แน่ๆเลยอ่ะ ดูดิ อ่า อ่าเดี๋ยวไปอุดหนุนข้างบนก่อนนะคะ อ่ะขึ้นไปด้วยกันไหม นะ เฮ้ย อืม เฮ้ยชอบมากเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้วยกันก่อนนะอ่าขึ้นบันได ชอบตั้งแต่ที่บันไดแล้วอ่ะ เป็นธรรมชาติอ่ะชอบ เฮ้ย ไปหาอะไรกินก่อนหิวอ่ะเดินทางไกลอ่ะ เฮ้ย สุดยอดเลยนะเนี่ย อ่าดูนะคะหลังจากที่เราสั่งเรียบร้อยแล้วเราไปเดินกันดีกว่าค่ะ อ้าวดูนะคะ อันนี้ของเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ของฝากที่ระลึกกันเนาะ อ่า เฮ้ยชอบมากเลยชิวๆอ้าวมา ไปด้วยกัน อ่าเดินตามมาเลยค่ะ ไปลุยกับครูป๊อปเลย บ้านไร่ ไออรุณ ดูแต่ใน YouTube นะมาดูของจริงว่าเป็นยังไงบ้างก็ตามมาเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะด้านหน้า อ่ะ ชอบตรงที่ปลูกผักอ่ะ โอเคเลย ชอบตรงต้นไม้อ่ะ สวยมาก โอเคเลยค่ะทุกโซน โอ้ ที่นี่ทำดีมากอ่ะ ชอบตรงพื้นไม้ นี่ไง เห็นไหม เป็นสะพานไม้เดี๋ยว โอเคมากเลย สวยค่ะ อ้าว ทีนี้ดูนะ เรากำลังจะเข้าห้องห้องหนึ่ง ทะลุผ่านแล้วนะ โอ้ ห้องนี้โอเคเลย อ่า เป็นอีกมุมหนึ่งเว้อ เห็นไหม นี่ไง โอ้ ไก่ดูไก่นะ ไก่สามารถเดินเล่นได้ยาวเลยอ่ะ ไม่ทุกข์ทรมาน นี่เห็นยังคะ โอ้ นี่ก็คือผัก โอ้ นี่ มาดูลูกเจี๊ยบ นู่น โอ้ นี่ก็คือไก่ โอเคเลยค่ะ โซนนี้เริ่มร้อนอ่ะ อ่า ดูที่เขาปลูกผัก โอเคเลยนะคะ อ้าว ตามมาเลย มาดู เฮ้ย ดูการเลี้ยงไก่อ่ะ อืม ตามมาเลย เฮ้ย ดูไก่ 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 นี่ เห็นยัง โอ้ มีไข่ไก่ด้วย แอบดูเมื่อกี้ อ่ะ เดินทางต่อค่ะ อ่า ทีนี้เราก็เดินต่อเนาะ ถัดจากแปลงผัก ชอบตรงที่ทุกห้องเนาะมีเพลงฟังอ่ะ เบาๆ บรรยากาศชิลๆ ห้องนี้ก็โอเคอยู่นะ อ้อ สุดยอดเลย เมื่อกี้เดินผ่านแล้วอะ แต่ยังติดใจห้องนี้ สวยอะ เดี๋ยวให้ดูนะ อ่า ด้านนอกมองเห็นแปลงผักค่ะ ส่วนด้านในสวยมากอะ นั่งกับบรรยากาศชิลๆ สั่งอาหารมาทานได้เนาะ นี่ไง อืม โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห ยืนดูตัวเองสวยค่ะ <laughs> เฮ้ย ชอบมุมนี้อ่ะ บอกตรง นี่ไง พอออกไปข้างนอกปุ๊บก็จะเป็นแปลงผัก ชอบอ่ะ บรรยากาศแบบนี้ <sighs> เดี๋ยวเดินทางต่อปะ ไป เดินไปกับครูป๊อป ไปค่ะ ตรงไปด้านหน้า <laughs> เดินตรงไปเลย ท่องเที่ยวต่อเนาะ ลองดู นี่กรงไก่ค่ะ ชอบตรงนี้แหละ แล้วก็ชอบทางเดิน เออ มันมีความรู้สึกแบบ ธรรมชาติโอเคเลยอะ อ้าว โอ้ บ้านพักโอเคชิลๆอยู่นะ นี่ อ่ามา เดินทางกันต่อ โอเคอยู่นะชอบอ่ะบ้านพักแบบนี้ เดี๋ยวค่อย โอ้เดี๋ยวค่อยมาพักวันหลัง วันนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยก่อน ลองไปดูดิ อ๋อทางโน้นทางตัน มาค่ะ โอ้ มุมนี้โอเคอ่ะชิลๆชอบอ่ะ นี่ บรรยากาศดีมากค่ะ เอามาเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ด้วยกันชอบตรงที่แบบพ่นด้วยไอน้ำอะค่ะ โอ้โหสุดยอด ชื้นอะ เย็นสบาย เจ๋งเจ๋ง เฮ้ย หอมกลิ่นไอ้นั่นน่ะ ตะไคร้หอมอืม เอ้ย คุณไม่เอ่ยนี่คืออะไรเฟิร์นไงเฟิร์น เออ บรรยากาศชิลๆอ่ะมุมนี้ เป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวเดินตามมาเลยนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเจ๋งมาก มุมนี้มุมเปลบรรยากาศชิลๆเนาะก็ใช้กระบองเพชรแคคตัสอะไรพวกนี้ค่ะนี่ที่นั่งก็โอเค ชอบอ่ะแนวอย่างนี้มันชื้นดีอ่ะ อ้าว นี่ โอ้ยมุมที่ชอบนี่แหละ ใช่เลย เออ นี่ไง มีโต๊ะเนาะ นั่งกินกาแฟอย่างนี้ก็ได้น้ำตกก็ไหลไป อ้าวพาไปเดินต่อ ชิวห้องน้ำไม่ต้องพูดถึงสวยมาก อ่าตามมาเลย เฮ้ยกับบรรยากาศชิลๆเนี่ย ชอบอ่ะนี่เดินเวียนอยู่หลายรอบแล้วนะ ชอบตรงเรือ มันดูดี นี่กินบรรยากาศชิลๆเลย เฮ้ยสดชื่นอ่ะบอกไม่ถูก เฮ้ยเมื่อกี้ก็อิ่มจากที่นี่แล้วนะ เฮ้ย เนี่ยชิลๆ เฮ้ย นี่ไง เจ๋งมากเลยอ่ะ เฮ้ยวันหลังเดี๋ยวค่อยเข้ามาพักนะคะ ชอบค่ะบ้านไร่ไออรุณเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า อ่าตามมาดูชั้นบนเลย ขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ยสดชื่นอ่ะ เห็นแต่ยอดปาล์ม ที่นี่เดินได้ทุกมุมอ่ะ ใช้เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อ่าจุดนี้ก็มานั่งจิบกาแฟได้ เห็นยัง โอเคเลย โอ้โหชอบชอบมุมนี้ เห็นยัง บรรยากาศชิวๆ เอามองจากด้านบนค่ะ โอ้ยชอบชอบบรรยากาศตรงนี้ค่ะ ชอบต้นไม้ที่ใส่ เฮ้ยรู้สึกว่าโล่งอ่ะ หายใจเต็มปอดอ่ะ เฮ้ย นี่ ชอบมุมนี้อ่ะมันดูอยู่สูงนะเห็นวิวชัดเจน นั่งจิบกาแฟชิวๆ โอ้โหเดี๋ยวก้มลงดูด้านล่าง เจ๋งมากค่ะเฮ้ยแอบดูด้านล่างบรรยากาศชิวๆนั่นอีกห้องหนึ่ง นี่ เป็นส่วนตัวดีเหมือนกันนะคะ นั่งกินอาหาร เออ อืม ชอบมาก โอ้ย อ้าวแล้วเราก็ลง เฮ้ยน้องๆที่นี่น่ารักมากเลยค่ะนี่ไง นี่ก็เป็นโซนของฝากนะคะ โอ้สวยมากส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องจักสาน เมื่ออิ่มแล้ว ก็เดินทางกลับค่ะ เฮ้ย อีกสักนิดเนาะ ดู ด้านหน้า เฮ้ย นี่ไง โอ้ยห้องพักน่าพักอะ แต่ว่าเขตบ้านพักเขาไม่ให้เข้านะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยววันหลัง ค่อยมาจอง เฮ้ยแต่ที่นี่ ให้ความรู้สึกอบอุ่นอะ ที่สำคัญ ให้ความรู้สึกแบบ ธรรมชาติ หายใจเต็มปอด รู้แล้วทำไมยุงถึงไม่มี เพราะที่นี่จะมีกลิ่นของ ยากันยุง อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยากันยุงประเภท อ่า ตะไคร้หอม อืม บายบาย ทีนี้เราก็กลับ กลับกันค่ะ อ๋อ ขึ้นชั้นสองค่ะ เวลากลับ <laughs> ลืมลืม ลืมตัวค่ะ อ่า ตามเลย เพราะว่าพอขึ้นชั้นสองเสร็จเราก็เดินออกประตูไปเลยเนาะ ทีนี้ ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับแล้วอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราขนาดบ้านอ่าอันเนี้ยเรารับสี่อะค่ะ
นี่
ถ้ามาเพิ่มหนึ่งคนเราก็ไม่สามารถที่จะให้เขาเสริมได้ เพราะว่าเราจะเหมือนฟิกจำนวนคนนิดนึงอะค่ะแต่ละหลัง
อ่า เดี๋ยววันหลังเรามาจองนอนกันนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่า อุ้ย นี่ของฝากค่ะขนม เดี๋ยวดูกันนะ โอ้ อ้าว บ้านไร่ไออรุณ เราก็มาได้เหยียบแล้วเนาะ ทีนี้เราก็เดินทางต่อค่ะ ไป เดินทางต่อ เฮ้ย ดอกไม้ก็สวย ไอคนที่เดินอยู่ก็สวย ไปค่ะ ถึงเวลาของเราแล้ว อ่า ทีนี้ดูไปทางด้านหน้านะคะ เราเชื่ออยู่เสมอว่าสิ่งที่เราได้ช่วยกันสร้างจะดึงดูดคนที่ฝันและชอบอะไรที่คล้ายๆกัน ได้เดินทางมาเจอกัน บนพื้นที่แห่งนี้ จริงค่ะ ชอบมากเลย ขอขอบคุณ ครอบครัวบ้านไร่ไออรุณ ขอบคุณค่ะ ชอบชอบ